ดอกฟักทอง อันนี้เป็นแพรเซี่ยงไฮ้ ที่นิดเดียวใส่อะไรต่ออะไรไม่รู้ อันนี้พริก ต้นมะเขือต้นอันนี้มันมันคลุมพรเพิ่งสาวออก ดูที่มันผอมเพราะอะไร มันแย่งที่กัน ข้างล่างจะเป็นขมิ้น เห็นไหมใบหงิกหมดแล้วเนี่ย ใบเอ่อ มะเขือคลุมบ้าง อัญชันคลุมบ้าง เนี่ยต้องมาแต่งออก เดี๋ยวจะริดใบที่ ใบหงิกหงิกออก ไม่งั้นไม่ได้กินแน่เลย นี่ขมิ้นกำลังจะออกดอกเห็นไหมเอ่ย นี่ดอกขมิ้น ช่วงนี้ขมิ้นก็จะออกดอกเนาะ เห็นไหมคะ ให้ดูใกล้ๆ นี่ อันนี้คือดอกขมิ้น มันคลุมจนรกไปหมดเลยดูดิ มะขงมะเขือ ไม่ได้เก็บนะมันเยอะเกิน มันคลุมมั่วนี่ มันพลิกต้นนนล้มแล้วนนสุกแดงอยู่ นู้นน่ะอยู่ตรงโน้นไกลๆนั่น นี่อัญชัน ดอกไม้ก็มีสมุนไพรก็มีตะไคร้ ขนุน น้อยหน่ามะยม ฝรั่ง อัญชันมีทั้งขาวมีทั้งม่วง ไม่รู้อะไรต่ออะไรดูไม่จืดเลย พยายามตัดแต่งอย่างมะขามต้นนี้มันมันมันรกใช่ไหมมันคลุม ต้นพริกพอนะ แล้วมะขามมันก็เยอะแล้ว ก็อันนี้แต่งไว้เอาใบเฉยๆยังไม่ได้แต่งใหม่ สับๆเอา นี่จะเป็นมะนาว นู้นฟักทองไปถึงโน่นแล้ว จะไป จะไปถึงราชภัฏแล้วนู่น ดูดิ ไปถึงโน่นแล้วอะ นี่กล้วยหอม อันนั้นได้เดือนกว่าแล้ว เกือบสองเดือนแล้วนั่นน่ะ เหลืออีกเดือน เหลืออีกเดือน เดือนกว่าๆก็จะแก่แล้ว และอันเนี้ยเพิ่งจะออกปลี แทงพ้นมาเมื่อเมื่อวานเอง ไม่ได้สางกอ แล้วมันรกเนี่ยพรพยายามแต่งแต่งแต่ง นู่นน่ะริมคูแล้วฝนตกน้ำมันเต็มก็เลยไม่ได้ไปแต่งนะ ทางเนี้ยก็ได้ตัดแล้วแหละ อยู่ทั้งข่าทั้งขมิ้น ข่าจะอยู่ริมริมนอกติดกับกอกอกล้วย นี้จะเป็นขมิ้น มะกรูดมะนาว ขมิ้นข่าตะไคร้ มีทั้ง อ่า ให้เขาเรียก อาหารตาเนาะ อาหารตัว อย่างแพรเซี่ยงไฮ้เนี่ยเป็นอาหารทา อาหารตา อย่างฟักทองเนี่ยอาหารตัว ยอดก็กินได้ ลูกก็กินได้เนาะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ